ค่ะมาดูโจทย์ข้อ 5 กันนะคะ เขาบอกว่าจงหาไซน์10คูณไซน์50คูณไซน์70นะคะ ครูก็เขียนนะ ก็เขียนนะคะไซน์10ไซน์50แล้วก็ไซน์70นะคะ ทีนี้การที่เราจะคูณไซน์ได้เนี่ย เราก็ต้องดูก่อนเนาะ ถ้าเขียนเป็นไซน์10แล้วก็อันนี้ ไซน์50นะคะ เปลี่ยนเป็น cos ของ90ลบ50หรือว่า cos 40เนาะ แล้วก็ไซน์70เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นไซน์10คูณด้วย cos 40แล้วก็ไซน์70เนาะ ทีนี้ลำดับถัดไป ถ้าเอาใหม่นะคะ ถ้าเปลี่ยนไซน์ทั้งหมดเนี่ยเป็น cos นะคะ ก็จะได้เป็น cos ของ 90 องศาลบ 10 องศา cos ของ 90 องศาลบ 50 องศา แล้วก็ cos ของ 90 องศาลบ 70 องศา ซึ่งจะได้เป็น cos 80 องศา cos 40 องศา แล้วก็ cos 20 องศา cos 80 cos 40 cos 20เนาะลำดับถัดไปก็จะเริ่มจาก cos 80คูณ cos 40นะคะ cos 80คูณ cos 40ขอเขียนเป็นสมการก่อนนะ ถ้าสมมติเป็นสูตร cos 2a เท่ากับ2 cos กำลัง 2a ลบ1หรือเท่ากับ cos กำลัง 2a ลบ sin กำลัง 2a นะคะ หรือเท่ากับ1ลบ2 sin กำลัง 2a ทีนี้ cos 2a เนาะเราจะมอง cos 80 เป็น cos 2คูณด้วย40 แล้วก็คูณ cos 40 เหมือนเดิม แล้วก็คูณ cos 20 เหมือนเดิม ต่อไปเราจะมอง a เป็น 40 เนาะอันนี้ก็จะเป็น cos 2a ซึ่ง cos 2a ก็จะใช้สูตรได้ 3 สูตรนี้ เริ่มต้นก็จะใช้สูตรแรกเลยละกัน cos 2a ก็จะเป็น2 cos กำลัง2 a a ก็คือ 40 ลบ 1 คูณด้วย cos 40 cos 20 นะคะ ต่อไปเห็นไหมมันจะมี cos 40 cos 40 เหมือนกัน ทีนี้เราก็จะทำ cos 40 กับ cos 20 นะ ก็ถ้าเป็น cos 20 ก็จะได้เป็น cos 2คูณ10นะ หรือถ้าเขียนเป็นอันนี้ ก็จะเป็น2 cos กำลัง2 40ลบ1ทีนี้จะแปลงจาก cos 40 เป็น cos 2 เท่าของ 20 แล้วก็ cos 20 อันนี้ก็จะเป็น2 cos กำลัง2ของ 40ลบ1คูณด้วย อันนี้ก็จะเป็น cos ของ 2 เท่าก็คือ cos อันนี้ใช้สูตรแรกนะคะ ก็จะเป็น2 cos กำลัง2 a ก็คือ 20ลบ1แล้วก็คูณด้วย cos 20ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้แล้ว ทีนี้เราจะเห็นว่ามันมี cos 20 2 ตัวหลัง แต่ตัวแรกจะเป็น cos 40 อยู่ เราก็จะเริ่มจากการทำให้ cos 40 กลายเป็น cos 20 อีกทีหนึ่งขอเขียนเป็นฝั่งขวา ซึ่ง cos 40 ก็คือ cos 2คูณ20 หรือได้เป็นตัวนี้เหมือนเดิมก็คือ2 cos กำลัง2 20ลบ1ซึ่งเอาไปใส่ในตัวนี้จะกลายเป็น2ของก้อนนี้มายกกำลัง2ลบ1แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนเดิมเป็น2 cos กำลัง2 20ลบ1คูณด้วย cos 20ซึ่ง cos 20 ถ้าเรามองเป็น cos 60 ก็จะเป็น cos ของ 60 หาร 3ก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็น cos 20 cos 20 แล้วก็ cos 20